สำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับผม ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผม ทวนกันอีกครั้ง ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม สิบห้า กิก ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับผม ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม สิบห้า กิก ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่สามนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปด หนึ่งสองหนึ่ง สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดศูนย์แปด หนึ่งสองหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ สำหรับตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันเจ็ดหนึ่งหกสี่ สี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สิบ กิกนะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผม โทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อย นาทีด้วยนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันเจ็ดหนึ่งหกสี่ สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ สิบ กิก ใช้งานได้ หนึ่ง วัน โทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อย นาทีนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับ เป็นตัวที่ห้านะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปด หนึ่งสองสอง สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดศูนย์แปด หนึ่งสองสอง สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปเป็นตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้านะครับ ดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ย สองกิกใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับผม ตัวที่เจ็ดนะ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันสอง ดอกจันหนึ่ง สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันหนึ่ง สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผม